สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ THRRM Talk Podcast สนทนาภาษาธรรมนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากคำสอนของหลวงปู่ปราโมทย์ ปาโมชโชค่ะ
ครับผม
คือเรื่องสติค่ะ ในหัวข้อวิธีฝึกสติคือการหัดรู้สภาวะ
ครับ
เราจะมาดูกันว่าไอการรู้สภาวะที่ท่านสอนเนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไร แล้วเราจะเอาไปใช้ฝึกฝนในชีวิตประจำวันเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับ หัวใจหลักที่น่าสนใจมากจากคำสอนนี้นะครับ คือการชี้ให้เห็นว่าสติเนี่ยไม่ใช่แค่การทำใจให้นิ่งๆ สงบสงบเฉยๆ
อืม ค่ะ
แต่มันคือคุณภาพของจิตที่เอ่อรู้ทัน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับกายกับใจเราในขณะนั้นจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ซึ่งเป็นมุมมองที่ผมว่ามันปฏิบัติได้จริงอะแล้วก็ต่างจากการเข้าใจผิดๆที่บางทีเราคิดว่าต้องสงบอย่างเดียว
มีเรื่องเล่าเปิดประเด็นที่หลวงปู่ยกมาเป็นอุทาหรณ์ด้วยใช่ไหมคะ เรื่องหลวงปู่อินสม
อ๋อใช่ครับ เรื่องที่ท่านติดในถ้ำแคบๆกับงูใหญ่
โอ้ฟังแล้วทึ่งเลยนะคะ คือความเข้มแข็งของจิตท่าน การเผชิญหน้ากับความกลัวสุดขีดด้วยสมาธิแบบนั้นนะคะ สมัยเนี้ยคงหาคนทำได้ยากมาก
เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับที่แสดงให้เห็นว่าอืมแม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะแย่มากๆ สิ้นหวังแล้วเนี่ย การฝึกจิตก็ยังเป็นสิ่งที่ทำได้ แล้วก็ให้ผลจริง ๆ ด้วย
ๆ ค่ะ
แต่ในทางกลับกันนะครับ ยุคสมัยที่ดูสะดวกสบายอย่างเราๆทุกวันนี้เนี่ย บางทีกลับหาความสงบภายในจริง ๆ ได้ยากกว่าซะอีก
จริงด้วยค่ะ
ครับ มีสิ่งเร้าสิ่งดึงดูดความสนใจเราตลอดเวลาเลย
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับประเด็นแรกที่หลวงปู่เน้นเลยใช่ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ต้องไปหาสถานที่พิเศษอะไรเลย
ถูกต้องครับ
อยู่ที่ไหนก็ทำได้
ทำได้เลยครับ ท่านชี้ว่าพวกข้ออ้างต่างๆ เช่น ร้อนไป หนาวไป เสียงดังไปเอ่อสถานที่ไม่สปายะอะไรพวกนี้
ค่ะ
อ้อแค่เพียงแค่ติงเรื่องการใช้มือถือแม้กระทั่งในห้องน้ำเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะมันดึงสติเราออกไปตลอดเวลาทำให้ใจเราฟุ้งซ่าน แทนที่เราจะได้ใช้เวลาเหล่านั้นน่ะ ฝึกรู้เนื้อรู้ตัวบ้าง
นึกภาพออกเลยค่ะ เรื่องคนเข้าห้องน้ำที่มอเตอร์เวย์แล้วนั่งเล่นมือถือจนคนอื่นรอคิวยาวเลย
ครับ <laughs>
มันสะท้อนจริง ๆ นะคะว่าเราขาดสติกันง่ายมาก ปล่อยใจให้ไหลไปกับสิ่งเร้าภายนอกตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ แล้วพอเราขาดสติเนี่ย มันก็ส่งผลต่อคุณภาพของจิตโดยรวม ซึ่งก็นำไปสู่ความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการปฏิบัติได้เหมือนกัน อย่างที่หลายคนมักจะเน้นแต่เรื่องความสงบ
ใช่เลยค่ะ คนมักจะคิดว่าภาวนาคือต้องนั่งนิ่ง ๆ ให้สงบอย่างเดียว หลวงปู่เทศเองก็เคยชี้ประเด็นนี้ไว้นะคะว่า สตินี่แหละสำคัญที่สุดเลย ต้องมีในทุกขณะไม่ใช่เอาแต่ความสงบอย่างเดียว
ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องแยกแยะให้ชัดเจนมากๆเลยครับ คือความสงบเฉยๆ โดยไม่มีสติกำกับเนี่ย หลวงปู่ท่านอาจจะเรียกว่าสงบโง่ๆครับ
สงบโง่
อาจจะสงบแบบซึ่งซึมเบลอเบลอหรือสงบแบบกดข่มเคร่งเครียดกันไป พวกนี้มันไม่นำไปสู่ปัญญาครับ
ๆอืม ค่ะ
แต่ถ้ามีความสงบที่เกิดร่วมกับสติ คือสงบด้วยแล้วก็รู้ตัวอยู่ด้วย อันนั้นแหละครับถึงจะเป็นสัมมาสมาธิ คือสมาธิที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นฐานให้ปัญญาเกิดได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสงบอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีตัวรู้อยู่ด้วย ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นแค่สงบแบบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เผลอๆอาจจะหลงไปกับความสงบนิ่งนั่นเองด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ สติจึงเป็นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ มันเป็นเหตุให้เกิดทั้งศีล คือการควบคุมกายวาจาเราเนี่ยแหละครับ และก็สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต และปัญญาคือความเข้าใจความจริง
ค่ะ
เมื่อทั้งสามส่วนนี้มันพัฒนาขึ้นไปพร้อมกัน ก็จะนำไปสู่วิมุตติหรือความหลุดพ้นในที่สุดได้ เพราะฉะนั้นจะมุ่งเอาแต่ความสงบโดยขาดสติเนี่ยไม่ได้เลยครับ
ค่ะ พอเข้าใจความสำคัญของสติแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วตัวสติจริงๆมันคืออะไรกันแน่คะ เราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง หลวงปู่บอกว่าสั่งให้เกิดไม่ได้
ใช่ครับ สั่งไม่ได้
แต่เกิดจากเหตุปัจจัยคือการที่จิตจำสภาวะได้แม่น อันนี้หมายความว่ายังไงคะ
ครับคำว่าสภาวะในที่นี้เป็น keyword สำคัญเลยครับ หมายถึงปรากฏการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับกายและใจของเราในขณะปัจจุบันเนี่ยแหละครับ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมอย่างเช่น ลมหายใจ การเคลื่อนไหว หรือจะเป็นนามธรรม เช่น ความรู้สึก ความคิด อารมณ์ต่าง
อืม ค่ะ
ๆ ดังนั้น วิธีฝึกสติที่ตรงที่สุดก็คือการหัดรู้สภาวะเหล่านี้นี่เองครับ
อย่างเช่น ถ้าเรากำลังรู้สึกตัวตอนร่างกายหายใจเข้าออก อันนั้นก็คือรู้สภาวะธรรมกาย
ใช่ครับ
แล้วพอเผลอคิดเรื่องอื่นไปแป๊บหนึ่งคือขาดสติไป พอนึกได้ว่าเมื่อกี้เผลอ ก็แค่กลับมารู้ลมหายใจใหม่
ครับผม
ไม่ต้องหงุดหงิดหรือพยายามบังคับว่าต่อไปห้ามเผลอแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ และจุดที่สำคัญมาก ๆ ที่ผมว่าพลิกความเข้าใจของหลาย ๆ คนเลยก็คือ ตอนที่จิตมันหลงไปคิด พอเรารู้ทันว่าอ่ะหลงคิดไปแล้ว
ค่ะ
หลวงปู่ท่านสอนว่าไม่ต้องไปพยายามดึงจิตที่หลงคิดอันนั้นกลับมานะครับ
อ้าว ไม่ต้องดึงเหรอคะ
ไม่ต้องครับ เพราะว่าจิตที่หลงไปคิดน่ะ มันเป็นอกุศลไปแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้วด้วย เราจะไปดึงของไม่ดีของเก่ากลับมาทำไม
อ๋อ
ท่านเปรียบเปรยว่าให้โยนมันทิ้งไปเลย
โยนทิ้ง
ครับ แล้วเริ่มต้นรู้สภาวะปัจจุบันใหม่ทันที เช่น กลับมารู้ลมหายใจ หรือรู้กายที่นั่งอยู่นี่แหละ เหมือนกดปุ่มรีเซ็ตเลยครับ จิตเรามันเกิดดับเร็วมากๆ จิตดวงที่รู้ทันว่าหลงนั่นแหละครับ คือสติตัวใหม่ที่เกิดขึ้นแล้ว
โห ตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ปกติเราจะรู้สึกผิดที่เผลอ แล้วก็พยายามจะดึงกลับมาต้องควบคุมความคิดให้ได้
ครับ คนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
แต่ที่ท่านสอนคือแค่รู้ทันแล้วก็ปล่อยความคิดที่หลงนั้นไปเลย แล้วก็เริ่มใหม่ เข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ คือรู้ทันสภาวะหลง หรือสภาวะฟุ้งซ่านที่เรียกว่าอุทธัจจะนะครับ ไม่ใช่ไปพัวพันกับเรื่องราวที่กำลังคิดอยู่
อ๋อ ค่ะ
พอเราหัดรู้ทันสภาวะต่างๆ บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการทางกายหรืออาการทางใจ อย่างเช่นเผลอโกรธ อยากอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
จิตมันจะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็จดจำสภาวะเหล่านั้นได้เอง พอสภาวะเดิมมันเกิดขึ้นอีกในครั้งหน้า สติมันจะเกิดเองโดยอัตโนมัติเลยครับ เร็วขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องไปจงใจสั่งมันเลย
เหมือนการเทรนให้จิตมันไวขึ้นกับสภาวะภายในตัวเองเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ท่านยกตัวอย่างเรื่องการภาวนาพุทโธด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าเราท่องพุทโธแล้วใจเราไปจดจ่อแน่วแน่อยู่กับคำบริกรรม อันนั้นก็อาจจะยังไม่ถือว่าเป็นการรู้สภาวะโดยตรงเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถ้าเราสามารถเห็นอาการที่จิตกำลังคิดคำว่าพุทโธอยู่ คือเห็นตัวจิตที่กำลังทำงานกำลังคิด นั่นแหละครับ อันนั้นคือการเห็นสภาวะหรืออาการคิด
อ๋อ เห็นตัวจิตคิด
ครับผม ทันทีที่เห็นแบบนี้ สติและสัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นรู้นะครับ มันจะเกิดขึ้นพร้อมกันเลย
ชัดเจนเลยค่ะ มันต่างกันจริง ๆ ระหว่างการรู้เรื่องที่เราคิด เช่น นึกถึงเรื่องงาน เรื่องหมาแมว เรื่องครอบครัว ซึ่งท่านบอกว่าเป็นอารมณ์บัญญัติ
ครับ เป็นเรื่องราว
กับการรู้อาการหรือสภาวะของจิตในขณะนั้น เช่น รู้ว่า อ๋อ นี่กำลังคิดอยู่นะ หรืออ่านี่กำลังโกรธนะ หรือนี่กำลังอยากได้ อันหลังนี่แหละคือทางฝึกสติที่แท้จริง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ การรู้ทันอาการหรือสภาวะที่เป็นปรมัตถะคือความจริงแท้ๆนะครับ อย่างเช่น เห็นกระแสโทสะที่มันผุดขึ้นมาในใจ หรือเห็นความอยากที่เกิดขึ้น พอเรารู้ทันมันปุ๊บ กิเลสมันจะดับไปเอง สติจะเข้ามาทำหน้าที่แทน นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ คือรู้สภาวะไม่ใช่รู้เรื่องราว
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าจะเริ่มฝึกด้วยการดูกายก่อน ท่านมีแนวทางแนะนำที่ทำได้ง่ายๆไหมคะ
การรู้สภาวะทางกายนี้ก็เป็นฐานที่ดีมากครับ และก็ทำได้หลายอย่างเลย เช่น รู้สึกถึงลมหายใจที่มันกระทบปลายจมูก หรือรู้สึกที่ท้องพองยุบก็ได้
ค่ะ
หรือรู้สึกถึงอิริยาบถปัจจุบัน ว่าเรากำลังยืน เดิน นั่ง หรือนอนอยู่ รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของร่างกาย หรือแม้กระทั่งตอนที่ร่างกายมันหยุดนิ่งๆ ก็รู้สึกได้ครับ
เห็นว่าท่านพูดถึงความแตกต่างระหว่างแนวทางของพระสูตร กับพระอภิธรรมในการดูกายด้วย อันนี้ต่างกันยังไงคะ
ครับ อธิบายสั้นๆก็คือ แนวพระสูตรจะง่ายกว่าสำหรับคนทั่วไปนะครับ คือดูกายตามที่มันปรากฏเป็นปกตินี่แหละ เช่น ดูลมหายใจ ดูอิริยาบถ แล้วก็พิจารณาว่ากายนี้ไม่ใช่เรา กายทั้งหมดไม่ใช่เรา
อืม ค่ะ
ส่วนแนวพระอภิธรรมจะละเอียดกว่ามากครับ ต้องใช้กำลังสมาธิสูง ในการแยกกายลงเป็นธาตุสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ ในทุกๆ ส่วนของร่างกายเลย ซึ่งอาจจะยากไปสำหรับผู้เริ่มต้นครับ
ถ้าอย่างนั้นวิธีดูกายแบบง่ายๆ ที่เราทำได้จริงคือแบบไหนดีคะ
ก็ลองรู้สึกถึงร่างกายที่กำลังนั่งอยู่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ให้รู้สึกว่ามันเป็นแค่วัตถุชิ้นหนึ่ง เป็นของที่ถูกเรารู้เฉยๆ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา ลองไล่ความรู้สึกไปทั่วๆตัวดูก็ได้ หรือจะลองรู้สึกทีละส่วนก็ได้ค่ะ เช่น รู้สึกไปที่ศีรษะ รู้สึกไปที่แขน รู้สึกไปที่ขา
อือหือ
จะเห็นว่าส่วนต่างๆ เหล่านี้มันก็เป็นแค่สิ่งที่ถูกรู้เฉยๆ มันไม่เคยบอกว่าฉันคือเธอเลยนะครับ
ทำให้นึกถึงเรื่องที่หลวงปู่สิมถามลูกศิษย์ที่นั่งสมาธิแล้วปวดขาเลยค่ะว่า ขามันบอกหรือว่าปวด
ใช่เลยครับ <laughs>
มันชี้ให้เห็นชัดเลยว่า ขาที่เป็นรูปกับความปวดที่เป็นเวทนา แล้วก็จิตที่ไปรู้ที่เป็นวิญญาณเนี่ย มันคนละส่วนกันเลย ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน
ใช่ครับ นั่นแหละครับคือการใช้สติรู้กายเพื่อเจริญปัญญา คือการเห็นความจริงตามที่มันเป็นจริง ๆ แยกแยะองค์ประกอบของขันธ์ห้าออกจากกันได้ ไม่ใช่เหมารวมว่าเป็นเราคนเดียวที่ปวดไปซะทั้งหมด
พอเรามีสติรู้กายชัดเจนแล้วก็ใช้เป็นฐานในการพิจารณาให้เห็นความจริงต่อไปได้อีก คือเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เป็นทุกข์คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน บังคับบัญชาไม่ได้จริง
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่การทำจิตให้นิ่ง ๆ เฉย ๆ ว่าง ๆ อย่างเดียว ซึ่งอันนี้หลวงปู่ท่านก็เคยเล่าประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ว่าท่านเคยติดอยู่ในความสงบแบบนั้นน่ะ นานถึง ยี่สิบสอง ปี
ๆ โห ยี่สิบสอง ปี
ครับ แต่ปัญหามันไม่เกิด เพราะว่าท่านไม่ได้ใช้สติมาระลึกรู้สภาวะกายใจ แล้วก็พิจารณาให้เห็นไตรลักษณ์นี่เอง
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องการเลือกกรรมฐานล่ะคะ ท่านบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเหรอคะ อย่างการเคลื่อนไหวมือของหลวงพ่อเทียน ท่านว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ท่านยกตัวอย่างว่า เดิมทีหลวงพ่อเทียนท่านสอนเรื่องสติล้วนๆเลย แต่คนทำยากท่านเลยบัญญัติท่าเคลื่อนไหว สิบสี่ จังหวะขึ้นมา เพื่อให้จับหลักได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่คนก็อาจจะไปติดอยู่ที่ท่าแทน ไปเพ่งที่มือ หรือจดจ่อกับการทำให้ถูกท่า จนลืมรู้ตัว ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักจริง ๆ ไปซะงั้น
แสดงว่ากรรมฐานอย่างเดียวกันก็ใช้ฝึกได้หลายแบบหลายมุมมอง
ใช่ครับ นี่เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมากเลย กรรมฐานอันเดียวนะครับ เช่นการเคลื่อนไหวมือเนี่ย ถ้าเราดูที่รูปกายมันเคลื่อนไหว เห็นมันเป็นของถูกรู้เฉยๆ ก็เป็นการดูกาย
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูที่จิต คือรู้ทันตอนจิตมันไหลไปเพ่งที่มือ หรือรู้ทันตอนจิตมันแวบไปคิดเรื่องอื่น อันนั้นก็กลายเป็นการดูจิตไปแล้ว นั้นก็เป็นการดูจิต
ค่ะ
หรือแม้แต่การเห็นรูปทางตา ถ้าจิตเราไหลไปติดอยู่ที่รูป อันนั้นก็เป็นกิเลส แต่ถ้ารู้ทันจิตที่กำลังไปดูรูป อันนั้นก็เป็นการดูจิต เห็นไหมครับว่ามันอยู่ที่มุมมองและเป้าหมายของเรามากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่สำคัญเท่าไหร่ว่าใช้อะไรเป็นเครื่องมือ แต่สำคัญที่ว่าเรากำลังรู้อะไรอยู่ รู้ทันกายหรือรู้ทันใจเรา
ดังนั้นหลวงปู่จึงแนะนำว่าให้เลือกกรรมฐานที่เราถนัดจริงๆ ทำแล้วรู้สึกสบายใจ ทำได้ต่อเนื่องสักอย่างหนึ่งก็พอครับ
เอาแค่อย่างเดียว
ครับ แล้วมันสังเกตสภาวะกายใจที่เกิดขึ้นจากการทำกรรมฐานนั้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเข้าใจหลักการโดยรวมเอง ไม่ต้องพยายามทำทุกอย่าง เหมือนคนที่เขาได้กสิณข้อหนึ่งชำนาญแล้ว จะทำข้ออื่นต่อมันก็ไม่ยากแล้วครับ
แม้แต่การท่องพุทโธ ที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นสมถะเป็นการทำสมาธิเฉยๆ ก็ใช้เป็นวิปัสสนาได้ ถ้าเราเปลี่ยนจากการจ้องคำบริกรรม มาเป็นการรู้ทันจิตที่อยู่กับพุทโธ หรือจิตที่หนีไปคิดแทน
ถูกต้องเลยครับ ถ้าทำแบบนั้นก็เป็นการฝึกดูจิต หรือที่เรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเองครับ
อืม การฝึกมันก็เลยเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะ จากกายไปสู่เวทนา คือความรู้สึก แล้วก็ไปสู่จิต คือสภาพจิตหรือกิเลสต่างๆ แล้วก็ไปสู่ธรรม คือความจริงหรือเหตุปัจจัยตามหลักสติปัฏฐานสี่เลยสินะคะ
ใช่ครับ เป็นลำดับที่พระพุทธเจ้าท่านทรงวางไว้เป็นแนวทาง เริ่มจากฐานที่หยาบและชัดเจนที่สุดก่อน คือกายหรือกายานุปัสสนา
ค่ะ
เช่น รู้ลมหายใจ รู้การเคลื่อนไหว พอเราดูกายชำนาญขึ้น ก็จะเริ่มเห็นชัดถึงเวทนา คือความรู้สึกสุข ทุกข์หรือเฉยๆ ที่เกิดขึ้นในใจ เวลาตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเวทนานุปัสสนา
แล้วจากเวทนาก็ละเอียดเข้าไปสู่จิตอีกที
ครับ พอดูเวทนาไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงว่าเออสุขเนี่ยมักจะมาคู่กับราคะ ความชอบใจ ทุกข์ก็มักจะมากับโทสะความไม่พอใจ ส่วนเฉยๆ ก็มักจะมากับโมหะ คือความหลงลืมตัว
อ๋อ ค่ะ
การรู้ทันกิเลสเหล่านี้ หรือรู้สภาวะจิตอื่นๆ เช่น จิตฟุ้งซ่าน จิตหดหู่ จิตมีสมาธิ อันนี้ก็คือจิตตานุปัสสนาครับ อย่างที่ท่านสอนพระให้รู้ทันความอยากนะครับ ก็อยู่ในหมวดนี้
สุดท้ายก็คือธรรมานุปัสสนา ซึ่งดูจะลึกซึ้งที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ ธรรมานุปัสสนาจะเป็นการพิจารณาถึงตัวสภาวธรรมที่เป็นเหตุเป็นผลกันในระดับที่ลึกขึ้นไปอีก เช่น การรู้เท่าทันนิวรณ์ห้าที่เป็นอุปสรรคของสมาธิ ว่าแต่ละตัวมันเกิดจากอะไร แล้วจะดับไปได้อย่างไร
ค่ะ
หรือการรู้แจ้งในโพชฌงค์เจ็ดซึ่งเป็นองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ หรือการเข้าใจกระบวนการเกิดทุกอย่างปฏิจจสมุปบาท ซึ่งพวกนี้ต้องอาศัยทั้งปัญญาและสมาธิที่แก่กล้าพอสมควรครับ
ฟังดูแล้วธรรมานุปัสสนานี่อาจจะเอ่อเกินกำลังของผู้เริ่มต้นจริง ๆ นะคะ
ครับผม
ท่านคงแนะนำให้เราเริ่มจากฐานที่มันชัดเจนกับเราที่สุดก่อน อย่างเช่น คนขี้โมโหก็อาจจะเริ่มหัดรู้ทันความโกรธของตัวเองบ่อยๆ ก่อนแบบนี้ไหมคะ
ใช่ครับ เริ่มจากฐานกาย เวทนา หรือจิตที่เราถนัด หรือที่มันปรากฏให้เราเห็นบ่อยๆก่อน แล้วปัญญามันจะค่อยๆ พัฒนาไปเองตามลำดับครับ ไม่ต้องรีบร้อนข้ามขั้น
มีอีกประเด็นสั้นๆ แต่ก็สำคัญนะคะ คือท่านอธิบายว่า จิตไม่ใช่ตัวตน
ครับ อันนี้สำคัญมาก ท่านย้ำว่าจิตเป็นเพียงธรรมชาติชนิดหนึ่ง ที่ทำหน้าที่รู้อารมณ์ เท่านั้นเอง มันไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตนนะครับ ที่เราเรียกกันว่าดวงจิตเนี่ย เป็นแค่การเรียกตามภาษาไทยเฉยๆ
อ๋อ ค่ะ
จิตที่แท้จริง มันไม่มีที่ตั้งแน่นอนครับ เกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้นเลย ไม่ใช่ก้อนอะไรที่จะเคลื่อนที่ไปมาได้
เข้าใจแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี้ต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างมากเลย
แน่นอนครับ
ท่านเองก็ยอมรับว่ามันอาจจะดูยากสำหรับคนที่ไม่เคยฝึก แต่ท่านก็บอกว่าถ้าไม่เริ่มเลยเนี่ย จิตใจเราก็จะยิ่งอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ
จริงครับ การฝึกฝนจิตใจก็เหมือนการฝึกฝนร่างกายเลยครับ ต้องอาศัยความอดทน ความต่อเนื่อง การยอมลำบากในวันนี้เพื่อผลที่ดีในวันหน้า การพ้นทุกข์หรือการพัฒนาตนเองในทางธรรมเนี่ย ไม่มีทางลัด ไม่มีของฟรีครับ ต้องลงมือทำด้วยตัวเองจริง ๆ
สรุปได้ว่า หัวใจของการฝึกสติในแนวทางที่หลวงปู่สอน ก็คือการกลับมารู้หรือสังเกตสภาวะต่างๆ ทั้งทางกายและทางใจที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ด้วยใจที่เป็นกลางๆ
ครับ รู้ตามที่มันเป็น
ใช่ค่ะ รู้ตามที่มันเป็น โดยไม่ต้องเข้าไปตัดสิน ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไร แค่รู้ทันมันเฉยๆ
และการรู้อย่างต่อเนื่องซ้ำๆเนี่ยแหละครับ ที่จะค่อยๆบ่มเพาะปัญญาให้เกิดขึ้นทำให้เราเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ซึ่งก็จะนำไปสู่ความเข้าใจและการปล่อยวางได้ในที่สุด
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยความอดทนและความสม่ำเสมอในการฝึกฝนจริง ๆ ครับ
ประเด็นสุดท้ายที่หลวงปู่ทิ้งท้ายไว้ว่าของฟรีไม่มีนี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ ในยุคสมัยนี้ที่คนมักจะมองหาทางลัด อยากได้ผลเร็ว
ครับ อยากได้อะไรง่าย
ๆ ใช่ค่ะ การตระหนักว่าการฝึกฝนภายในจิตใจเนี่ยต้องอาศัยความเพียรพยายามส่วนตัวอย่างแท้จริง มันไม่สามารถซื้อหาหรือดาวน์โหลดมาได้ง่าย ๆ แบบนั้น มันอาจจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความคาดหวัง แล้วก็ความเข้าใจที่เรามีต่อเส้นทางการพัฒนาตนเองในปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ ครับผม